ค่ะวันนี้เราจะมาดูไก่แดงย่างนะคะ ไม้ละ 5 บาทที่ขายหน้าโรงเรียนนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลยอันดับแรกเลยนะคะเราก็เตรียม3เครือค่ะ รากผักชีพริกไทยกระเทียมจ้าก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ ต่อมาก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็สีผสมอาหารสีแดงกับสีส้ม แล้วก็ไก่เลยค่ะ ไก่ที่เราเตรียมไว้เราหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เทน้ำตาลปี๊บค่ะ จากนั้นซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาว จากนั้นเราก็ใส่ซอสหอยนางรมค่ะ ตามไปเลย น้ำตาลทรายก็ใส่ไปเลยนะคะ คนรวมกันค่ะ คนคนคนนะคะ ก็ใส่เติมทิพย์1ช้อนชานะคะ คนคนคนนะคะ แล้วก็ใส่สามเกลือที่เราตำไว้นะคะ คนคนคนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ คนคนคนต่อไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่นมสดนะคะ นมสด2ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ ใครชอบเค็มมากเค็มน้อยตามสบายเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่สีผสมอาหารนะคะ อันนี้เราจะใส่สีแดงนะคะ สีแดงผสมกับสีส้ม เพื่อไม่ให้มันแดงเกินไปหรือว่ามันส้มเกินไปนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่บ้านเลยนะคะ บ้านใครชอบสีสดแค่ไหนก็ใส่ตามนั้นเลย เราจะเห็นว่ามันแดงสดมากนะคะ แต่เมื่อเรานำไปย่างแล้วมันก็ไม่ได้แดงอะไรขนาดนั้นนะคะ
น้ำหมักของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไก่มาใส่เลยค่ะ คลุกเคล้าประมาณ 5-10 นาทีนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็ไปแช่ตู้เย็นประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ หลังจากแช่ตู้เย็นเสร็จแล้วเราก็เอามาเสียบไม้ได้เลยค่ะ ไม้นะคะ เราแช่น้ำไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ไหม้นะคะ
เสียบไม้เสร็จแล้วก็ตามนี้เลยนะคะ เอาไปย่างค่ะ แค่เห็นรูปกลิ่นก็ลอยมาแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ แค่แดนเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยฟินมากๆเลยค่ะ ไปทำตามได้เลยนะคะ